สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผม วันนี้ต้องมาทำวัสดุฟื้นฟูดิน สูตรแห้งให้ดูกันอีกทีเนาะที่สวนตอนนี้ใช้สองสูตรเลยแห้งกับน้ำแค่นี้แหละแต่เบสหัวใจสำคัญเลยคือสูตรแห้งนี่แหละ ถึงไม่มีสูตรน้ำให้เติมสูตรแห้งไว้ก่อน อ่า ดีดีที่สุดเพราะคงอยู่ในดินได้นานนะเนาะ ทั้งสวนนะตอนนี้ใช้ พี อาร์ เอ็ม อย่างเดียวครับ ใช้วัสดุฟื้นฟูดิน สูตรแห้งกับสูตรน้ำสองอย่างแล้วก็มีบางช่วงถ้าเกิดโรคแมลงรบกวนเราก็จะใช้ชีวภัณฑ์ร่วมด้วยอย่างเช่นถ้าช่วงไหนเอาเกือบลืมก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษด้วยด้วยเนาะ ถ้าอย่างเช่นบางช่วงที่แมลงระบาดเนาะเราก็จะฉีดพ่นสูตรน้ำผสมกับ ชีวภัณฑ์อย่างเช่นพวกเมทาเลเซียมบิวเรียหรือ บี ที ขึ้นอยู่กับ โรคที่ที่ที่จะระบาดเนาะกับแมลงที่จะระบาดแต่ต้อมอยากแนะนำนิดนึงคือ การการฉีดพ่นชีวภัณฑ์พวกนี้ให้เน้นที่ป้องกันอย่าให้เป็นแล้วค่อยฉีดรักษายาก ต้อมก็จะเลยจะมีตารางเวลาการใส่ปุ๋ยค่อนข้างจะสม่ำเสมอเนาะสำหรับแปลงที่ทำผลผลิตอะเนาะเราจะฉีดพ่นทุกๆหนึ่งสัปดาห์ วัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำผสมกับเมทาเลเซียมบิโอเรียแล้วก็ บี เอส Bacillus subtilis อันนี้ยืนพื้นเลยทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งฉีดพ่นแค่ผ่านๆเนาะอัตราส่วนสูตรน้ำก็หนึ่งต่อร้อยแล้วก็ผสมเมทาเลเซียมบิโอเรีย ห้าสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรอันเนี้ยตามข้างซองที่เขามีจำหน่ายเขาบอกใช้ตามสูตรนั้นเลยแต่เราเพิ่มสูตรน้ำไปด้วย ตัวสูตรน้ำเนี่ยจะเป็นตัว เขาเรียกว่าไงเป็นตัวเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์พวกนี้ด้วยสามารถทำให้ active ได้ดีขึ้นนะเนาะมาเข้าเรื่องเลยทำสูตรแห้งดีกว่า ส่วนผสมทั้งหมดในการทำสูตรแห้งก็จะมี อันดับแรกเลยก็คืออะมิโน หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนี่ก็แค่ ขวดกระทิงแดง ขวดเล็กเนี่ยหนึ่งขวด แล้วก็โซคอน ที่พี่ชอบถามว่าโซคอนคืออะไรโซคอนอ่ะหลักๆเลยมันจะเป็นซิลิคอน หรือทรายแต่ไม่ใช่ซิลิคอนทั่วไปเนาะ ตัวโครงสร้างเขาถูกถูกปรับโครงสร้างมาให้มี เขาเรียกอะไรให้มีหนามแหลมคมเพื่อจับประจุได้ดีกว่าธาตุชนิดอื่นๆ บางคนบอกว่าโดโลไมต์ใช่ไหมใช้โดโลไมต์แทนได้ไหมไม่ใช่ครับคนละอย่างตัวโซคอนเป็นนวัตกรรมที่ พี อาร์ เอ็ม คิดค้นขึ้นมาเนาะเขามีหนามแหลมคมตัวโครงสร้างเขาอะมันจะเป็นหนามแฉกๆคืออยากอธิบายลงลึกกว่านี้นะแต่ก็กลัวจะออกทะเลไปใหญ่เนาะคือในในปุ๋ยหรือในธาตุอาหารเนี่ยมันจะมีประจุของไอออนบวกกับไอออนลบอยู่ไอตัวประจุเนี่ยจะทำให้ต้นไม้กินได้ดีขึ้นดูดซึมได้ดีขึ้นอยู่ที่ประจุตรงนี้ แต่ตัวตัวโซคอนเนี่ยถูก ถูกพัฒนาถูกปรับโครงสร้างมาให้มีหนามเยอะๆเพื่อตัวมันเองจะได้มีประจุ มียอดเขาเนี่ยที่เป็นเป็นประจุเนี่ยได้เยอะขึ้นทำให้เวลาเราใส่โซคอนเพื่อปรับปรุงดินเนี่ยมันออกเห็นผลได้ไว อ่าอย่างสมมุติว่าฝรั่งหรือทุเรียนอะไรพวกนี้ต้นโทรมๆใช้โซคอนเพียวๆโรยโคนต้นเลยแล้วรดน้ำตามแค่พอละลายให้ลงสู่พื้นผิวจะเป็นการกระตุ้นรากใหม่ อันนี้ใช้เวลาต้นต้นโทรมอะไรพวกนี้เนาะแต่ถ้าใส่ใน วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งเนี่ยก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของ สารอาหารที่จะให้สู่ต้นเราต้นไม้เนี่ยถ้าได้รับซิลิคอนเยอะๆในปริมาณที่โอเคที่ต้นไม้ต้องการเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้แก่งแต่ในตัวโซคอนมันไม่ได้มีแค่ซิลิคอนอย่างเดียวมีหลายอย่าง มีธาตุอาหารมีแร่ธาตุอีกหลายอย่างเนาะแต่เมนเลยคือซิลิคอนตัวนี้แหละทำให้ต้นไม้เราเก่งขึ้นแมลงมันจะไม่ค่อยกวนเพราะว่าใบมัน เหมือนเรากินทรายเข้าไปแหละแล้วมันไปอยู่ที่ใบอย่างเงี้ย เวลาแมลงมันมากินอ่ะมันก็เลยไม่ชอบมันก็จะระคายมันก็จะกินได้นิดๆหน่อยๆแล้วมันก็ไปอ่ะโซคอนไปแล้วแล้วก็ยูเรีย ยูเรียหนึ่งกิโลต่อขี้วัวสิบกิโลใช้แค่นี้ครับแล้วก็น้ำเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรให้ดูจากความชื้นของของตัวมูลสัตว์ของตัวปุ๋ยอ่ะเราผสม เราผสมทุกอย่างใส่น้ำก่อน ยูเรียหนึ่งกิโล โซคอนหนึ่งกิโลนะ อืม คลุกเลย อะมิโนนี่เฮ้ยร้อยห้าสิบซีซีพี่พี่ชอบถามว่าใส่เยอะกว่านี้ได้ไหมใส่เยอะได้ครับแต่เปลือง แค่นี้พอแล้ว น้ำก็ น้ำเนี่ยไม่ตายตัวเนาะขึ้นอยู่กับมูลสัตว์ ขึ้นอยู่กับขี้วัวเนี่ยแล้วก็พี่ๆชอบถามว่าใช้ขี้อย่างอื่นได้ไหมต้องแนะนำเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเนาะช้างม้าวัวควายลาล่อแพะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้จุลินทรีย์ที่อยู่ใน ในสัตว์เคี้ยวเอื้องพวกนี้มันมีสี่กระเพาะแล้วก็ขี้วัวที่แนะนำก็คือเป็นขี้วัวลานขี้วัวขี้วัวนมยิ่งดีเนาะ อย่าเก่าไป ถ้าขี้วัวเลี้ยงบนดินนี่ไม่ค่อยดีเพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้แต่อันเนี้ยเลี้ยงในดินนะ
อืม
<laughs> อันนี้เพราะเราไม่ได้ซื้อ
อืมมีของเราเอง
อันนี้เราของเราเองเราก็เลยใช้อันนี้แหละใช้จากที่มีเนาะ อันนี้อาจจะต้องเติมน้ำหน่อยให้มันชื้นกว่านี้ ใช่นะ ก็ผสมไป เอาแค่พอมันหมาดอะกำแล้วน้ำไม่แฉะแล้วก็ความชื้นพอดีพอดี เสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงอบไว้อีกห้าวัน อีกห้าถึงเจ็ดวันเนาะ แล้วก็มาเปิดเอา พอเดี๋ยวพอตอนหมักไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นแอมโมเนียม ขอน้ำหน่อยนะ พอตอนหมักไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นแอมโมเนียมเนาะ พอเปิดกระสอบแล้วเนี่ยเราต้องไล่กลิ่นแอมโมเนียมออกให้หมดนะไม่งั้นแอมโมเนียม อ่าไอตัวกลิ่นแอมโมเนียมที่อยู่ในกระสอบเนี่ยมันทำให้ ใบเหลืองได้ต้นไม้ใบจะไหม้ พอก่อน ไอ้จอบเล็กไปไหนวะ นี่ก็โอเคแล้วมั้ง
อืม สูสีอยู่
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่กระสอบแล้วก็ปิดทิ้งไว้ ถ้าใครมีกำมังใหญ่กว่านี้หน่อยก็จะทำงานสบายหน่อยนะ
หรือสาธิต
อันนี้สาธิตให้ดูครับนะครับ เราก็ใส่ถุงสองชั้น กระสอบเนาะข้างในมันจะเป็นพลาสติกก่อน คือไม่ให้อากาศเข้าออกได้อะให้เกิดกระบวนการหมักในถุงอะ มันทำให้ปุ๋ยเราเป็นไวอันนี้สำหรับแบบชาวบ้านอย่างเราเราทำใช้กันนะ แค่นี้เพียงพออยู่ เอาปิดไว้ห้าวันพอเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเปิดกระสอบออก เอาเชือกมัดปิดปากให้สนิทเลยรีดอากาศออกหน่อย แล้วก็เวลาเก็บก็อย่าตั้งจังแดดนะครับ ให้หลบหลบแดดหน่อย อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยห้าวัน อ่าสำหรับพี่ๆที่ถามว่าเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่คือถ้ายังไม่ใช้อ่ะก็ยังไม่ต้องแกะ ถ้าเก็บไว้ได้นานอ่ะมันจนกว่าเราจะใช้อะไร ไม่ได้เหมือนสูตรน้ำเนาะสูตรน้ำมันเติมออกซิเจนแล้วจุลินทรีย์มันเดิน อยู่ในระบบเปิดอ่ะอันนั้นต้องเติม แต่ถ้าเราจะใช้เมื่อไหร่เราก็มาแกะออกแบบนี้ อันนี้นี่คือพร้อมใช้ อันนี้คือส่วนผสมที่พร้อมใช้แล้วแล้วเราเอาออกมาผึ่งเรียบร้อยแอมโมเนียมหมดแล้ว ใส่ต้นไม้เนี่ยแป๊บเดียว active โคตรไวอ่ะจริงๆอย่าง ไอ้เนี่ยสีสะเกตข้างหลังที่แมลงลงเนาะแล้วยอดไม่ค่อยเดินสามวันยอดพุ่งเลย เนี่ยเนาะ เอ่อเวลาใช้ก็ถ้าฝรั่งต้นใหญ่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างข้างหลังน้องเนี่ย สองร้อยกรัมต่อต้นครับ โรยรอบโคน อ่าเดี๋ยวให้ดู อย่างนั้นน่าจะยังพอมีที่เราโรยๆใส่ไปอยู่ เนี่ยเนี่ยอันนี้ยังมีอยู่นี่นะ โรยทับบนฟางไปเลยเนาะเนี่ย แล้วดูเนี่ยดูเนื้อดินตรงนี้ พอเขาเริ่มย่อยสลายต่อไปเรื่อยๆดินดินอย่างกับปุ๋ยอ่ะ นี่ นี่รากฝรั่งแล้วเนี่ย แล้วที่สำคัญเลยคืออย่าลืมห่มฟาง คลุมดินด้วยเพราะจุลินทรีย์ไม่ชอบจังแดดนะเนี่ย ดู แทบจะเป็นปุ๋ยอะ บางคนเรียกดิน เนี่ยทั้งแปลงต้องมาใช้แค่นี้นะครับแล้วดูนะนี่กำลังจะทำรุ่นต่อไปเนาะ ใส่ไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะ แตกยอดแล้วนี่ตัดแต่งก็ห่อชุดใหม่ได้เลย นะเนาะทั้งหมดทั้งมวลที่ใช้อยู่นะตอนนี้ก็แค่นี้แหละครับวัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำสูตรแห้ง พี อาร์ เอ็ม สองอย่างแค่นี้แหละ ก็มาทำให้ดูอีกทีเนาะเผื่อพี่ๆท่านใดเพิ่งจะเจอคลิปต้อมอะไรพวกนี้ใช้อยู่แค่นี้จริงๆแล้วอย่างที่เห็นนะฝรั่ง อันนี้หมดรุ่นไปแล้วกำลังจะทำรุ่นใหม่แล้วดูมันติดเนี่ย นะ นี่ดอกนะ แล้วต้นไม่เคย ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงไม่เคยใช้ครับอ๋อที่สำคัญนะทำ พี อาร์ เอ็ม นะยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงของต้อมที่ทำอยู่นะยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงยากันเชื้อรา แล้วก็แม้กระทั่งสารจับใบต้องก็ไม่ได้ใช้ใช้แค่นี้แหละ นี่เลย เนาะก็ใครสนใจวัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำสูตรแห้งก็ติดต่อมาได้เนาะถ้าทักแชททักเพจทักอะไรเดี๋ยวต้อมทิ้งช่องทางไว้ใน description นะเนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะที่ใช้อยู่แล้วก็ใช้อยู่จริงๆเลยกล้าบอกต่อขนาดนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ให้ต้อมด้วยวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ